เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรารับบทเป็นศิลปินอิสระแล้วเหนื่อยมั้ยยากมั้ย
เป็นศิลปินอิสระแล้วตอนนี้ก็ถือว่าค่อยๆปรับตัว ไม่ได้อยากแบบเปรี้ยงป้างคือตอนแรกก็ตั้งใจว่าแบบปังเลยเราต้องทุกอย่างต้องพร้อมไม่ค่อยๆทำไปเถอะ
ไม่มีอะไรพร้อมหรอก
<laughs> มันไม่เคยมันคิดว่าพร้อมแต่ก็ไม่มันมีจุกจิกอะมันเรียกว่าเป็น detail ที่เราไม่รู้
เรื่องอะไรไม่เคยรู้บ้างคนอื่นเปิดบริษัทจะได้รู้
การจดที่อยู่บริษัทจะต้องเรียกว่ามีถ้าไปเช่าที่เขาจะมีสองแบบคือเช่าที่เพื่อเปิดธรรมดากับเช่าที่เพื่อจด VAT
อ่าอ่าอ่า
อ่ะไอเราไม่รู้ไงเราจะจด
อ๋อ
VAT ด้วยไง เออ เราก็เลยอ่ะทำไปก่อนแล้วก็ไอ้นี่ที่ตรงนี้ดูดีใกล้แบบทางเดินทางสะดวกอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
สรุป ถ้าจะจด VAT ที่นี่ จากราคาหลักหมื่นเดือนละพันเนี่ยเป็นหลักแสน
อืม แล้วทำไปยัง
คือเราก็จดหลักหมื่นไปแล้ว เซ็นสัญญาหลักหมื่นไปแล้วแต่ว่าหลักแสนเราเปลี่ยนที่ดีกว่า
อ๋อ อ่าเข้าใจเข้าใจว้าว
<laughs> ใช่ก็ให้คนดูไปให้แบบเลขาเข้ามาช่วยดู
อืม อะไรที่
แอดทีแอดทีเราจะนำเสนอแอดใหม่ปกติหนูมีแอด
โอเค
A เป็นผู้จัดการเราจะมีแอดทีเป็นเลขาค่ะ
โอเคตอนนี้แสดงว่าทีมงานของเธอบริษัทใหญ่มากตอนนี้มีอยู่3 คนถ้วน
<laughs> โดยประมาณ
เดี๋ยวฉันชอบคำว่าโดยประมาณอ่ะ
โดยประมาณ
แต่ทุกคนก็เริ่มแบบนี้แหละตอนพี่เริ่มตอนแรกพี่ก็มี่ 4 คน
ใช จริงๆก็เรียกว่าเอามาเรียนรู้แล้วก็ดูแลตัวเองเพราะว่าก็มีความตั้งใจว่าอยาก เขาเรียกว่าต่อยอดตัวเองแหละเราทำแบบมีชื่อเสียงขึ้นมาขนาดนี้มีแบบแฟนๆสนับสนุนมาขนาดนี้เราก็โอเคเราจะทำยังไงกับ
อืม
สิ่งที่เรามีอ่ะ
อืมอืม
ก็มีความรู้สึกว่าอยากทำธุรกิจ
อืม
แหละธุรกิจส่วนตัวมันต้องมี
อืม โอเค
สักอย่างเราจะเป็นนักแสดงอิสระที่ค่อนข้างอยากทำอะไรก็ทำเพราะฉะนั้น
แสดงว่าอยากทำธุรกิจแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ถูกแต่ว่าตัวธุรกิจอะหนูตั้งเป้าว่าเอามาเลี้ยงชีพ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยากทำงานอาร์ตงานแสดงอะมันจะได้แบบไม่ต้องเครียดกับมันมากอะ
เข้าใจเลย
เออ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเราก็จะทำงาน performance งานไม่ได้ดีเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าในหัวก็จะมีแต่เรื่องแล้วเราจะอยู่ยังไงวะใช่ปะ
เออ ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าอยากแยกส่วนสองส่วนนี้ออกจากกัน